แขกคนแรกของเราชำระเงินแล้ว เราต้องเก็บเมล็ดทอง หมายถึง เมล็ดทานตะวันนะเหรอ อุ๊ยยำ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 นั่นมันแอปเปิลนี่นะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับเกม Hamster Inn ยำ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 วันนี้เราจะมาบริหารโรงแรมแฮมสเตอร์กันฮะ ห้องที่สองมันแพงอ่ะ ใช่ไหม แล้วเราต้องการดาวก่อน อ๋อนี่ ไม่เปิดห้องที่สองมันแพง มันเปิดยังไงอ่ะ อ๋อนี่มีคาเฟ่ด้วยเดี๋ยวก่อน แล้วก็มีข้างล่างเหรอ บ่อตกปลา ระดับ4กับ เอ้ย ให้น้องคาปิบาร่า ขึ้นไปเป็นคาเฟ่ คาเฟ่ถ้วยแตก เออ คาเฟ่ถ้วยแตกจริงๆ แล้วก็ตอนนี้อยู่โรงแรมก่อนนิดนึงนะ มีเงินอยู่ประมาณ284มีอยู่ห้องเดียวนะ ไม่มีอยู่ห้องเดียวแล้ววนลูปกันนอนจริงๆอ่ะ โอ้น้องจะแบบ เป็นโรงแรมที่ เริ่มจากศูนย์จริงๆ ศูนย์จริงๆ คือ0 บาทจริงๆ ยังไงจะซื้อกล้วย อุ๊ย นอกจากแฮมสเตอร์นี่แฮมสเตอร์เหรอ เกมนี้ดีอยู่นะ เพราะเกมนี้มีภาษาไทยนะทุกคน แต่ Adorable Home ไม่มีภาษาไทย นี่เรามีแขกผู้มีเกียรติ นี่พนักงานของเราหนึ่งคนถ้วน เพิ่มพนักงานเหรอ ห้องเดียวก็คือเล่นไปเลย มาแล้วมีอยู่ห้องเดียวก็วนกันนอนนี่แหละห้องเดียว โอ้ย 1,000 แล้วเปิดห้องที่2ได้แล้ว มีเตียงหน่อยเตียงเล็กๆ 700 นี่คือปุ่มเรียกลูกค้า เราก็เรียกไปได้เลย แต่ว่าเรามีแค่2ห้องเราจะเรียกแบบเยอะทำไมอ่ะ โอ้โห กลัวลูกค้าไม่นี่เหรอ สเต็ปการเล่นเหมือนไอ้นี่เลย <coughs> ไอ้พวก รีสอร์ทอะไรทั้งหลายที่เคยเล่นมาแล้วอะ ใช่ไหม เห็นแล้ว ก็คือเรียกลูกค้ามา แล้วก็ โอ้ดูดิต่อแถวกันยาวเลย 3 4 5 6 7 <laughs> แต่มีแค่เนี้ย ห้องมีอยู่แค่เนี้ย นี่อะไร ร้านค้า โอ้ มี ธีมโรงแรมนี่ด้วย เฮ้ย น่ารักนะ แต่ว่านี่ไงมัน อันนี้มัน ต้องใช้อะไรซื้อปะ ไม่ใช้เงินปะ แต่ว่ามันบอกว่าต้องได้ ดาว 20 ขึ้นไปใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ มีแพ็กเกจที่ใช้ นี่ซื้อ นี่บ้านเราปลดล็อกเป็นธีมได้เลยปะ เมื่อเราได้ 20 ดาวขึ้นไปอะ ใช่ไหม อุ๊ย เราต้องทำแล้ว เราจะเก็บเพื่อซื้อชุด เปลี่ยนเป็นโรงแรมในธีมฤดูใบไม้ผลิกับขนมหวาน เออ น่ารัก น่ารัก เดี๋ยวบริหารโรงแรมกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวลูกค้าโกรธ ระดับ 3 ต้องการ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับ 2 นี่ไง แก้วแตก คาเฟ่ถ้วยแตก ระดับ 3 บ่อตกปลาระดับ 4 ใช่ไหม ใกล้แล้ว ใกล้แหละที่แปลว่าโอ้อีกนาน นี่เลยอย่าลืมเคม เขาเรียกว่าอะไรนะ ภารกิจด้านบน เก็บเมล็ด นี่ ใช่ใช่ นี่ไง อย่าลืมเคมภารกิจกันด้วยนะฮะ แล้วก็เรียกลูกค้า อุ๊ย มีเฟอร์นิเจอร์เข้ามา เปิดห้อง 3 ได้แล้ว โอ้โห 1,500 กับห้อง 3 แพงเวอร์ โอเค เปิดห้องที่ 3 แล้วเรียกแขกเข้าห้องเลยฮะ เข้าห้องเลยฮะ มีอะไรอะ มีพนักงานใหม่ปะ อุ้ย 10,000 ไม่ นี่ชุดผู้จัดการ ผู้จัดการโรงแรมแฮมสเตอร์นะฮะ ตอนนี้มีแค่ 1รับแขก เอ้ย แป๊บหนึ่ง น้องเอาอันนี้ไปเลย เอากล้วยไปกินโดยที่ไม่นอน อ๋อ <laughs> อาหารตอนเช็คเอาท์ บริการเราดีมีอาหารทั้งเช็คอินเช็คเอาท์นะคะ นี่ฮะ เรียกลูกค้ามาเป็น 10 คนแล้ว ลูกค้ารอโรงแรมเราดังมากเลยนะ ลูกค้ารอพักกันข้ามวันข้ามคืนเลยเชียว เปิดห้อง 4 ได้ยังเนี่ย โอ้ ตอนนี้ลูกค้าโรงแรมเรานี่ 20 กว่าคนแล้วนะ ห้อง 4 ยังไม่มาเลย อุ้ย รายชื่อแขกเต็มแล้ว เต็มพิกัดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 23 ปะ 23 คน รับแขก เข้าแถวรอได้ 23 คน สู้ฮะ แล้วเมื่อไรฉันจะได้ดาว ดาวคือนี่เหรอ อ๋อ มันคือต้องตกแต่งร้านเยอะๆป่ะ แบบมีของตกแต่งอะไรมาก็ตกแต่งอย่างเงี้ย ดาวมันถึงจะเพิ่มไง เราฉันควรซื้อห้องก่อนดีกว่า ใช่ ฉันควรซื้อห้องก่อน ห้อง 3,000 ตกแต่งก่อนแล้วกัน ไหน การตกแต่งห้อง 1,500 นาฬิกาปลุก นี่ไง ยิ่งของตกแต่งเยอะนะทุกคน ระดับชื่อเสียงมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แนะนำว่ารัวๆ ของตกแต่งรัวๆ เล่นเพลินไหม เพลินๆ เพราะน้องแฮมสเตอร์อยู่ใต้ดินเหรอ อันนี้ก็คือคุณอะไรตุ่น อุ้ย นั่นใครน่ะ ผู้บริหารมา entertain ลูกค้าหรือนี่ โอ้ my god ตั้งแนว ผู้บริหารมา entertain ลูกค้าเหรอ โห กว่าจะเล่นให้ทุกคนดูจบนี่ มันจะไปขนาดไหนเนี่ย ตรงนี้2ดาวเอง ซื้อตรงนี้อยู่ที่ 3,000 ซื้ออะไร ล้อเหรอ มันมีเรือ นี่ไง มีเรือรับลูกค้าใหม่ๆด้วย เรือรับลูกค้า นี่มีประตูใหม่ด้วย เห็นไหม ทุกคนเราซื้อล้อเพิ่มมาแล้ว <laughs> น่ารักไหมน้องวิ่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 งเหนื่อยมากเลย นะฮะ เกมนี้ก็คือ หาด้วย2มือตัวเองจริงๆนะ หาเงินสร้างโรงแรมได้2มือตัวเองจริงๆ ต้องบอกเลยว่าจริงๆนี่ก็คือตาจะลายหมดแหละ ยิ่งเพิ่มห้องเยอะตายิ่งลายอะ เป้าหมายตอนนี้เราคือเปิดให้ครบ6ห้องก่อนนะ แล้วค่อยอัพนู่นอัพนี่อะ เอ้ยเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะไอ้นี่นะ นึกว่าจะแบบ เอ้ย ทำถึงแล้วจะอยู่ฟรี หรือว่าจะได้ฟรีสรุปซื้อจ้ะ 399 บาท เนาะ อันนี้ก็ข้ามไปแล้วกัน เรามาสายฟรีอยู่แล้ว สร้างด้วย2มือตัวเอง เดี๋ยว โอ๊ะ ซื้อห้องนี้ได้แล้วนี่ 6,000 นี่เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเปิดทุกห้องเลย เอาไหม เปิดทุกห้องเลย ในคลิปนี้คลิปเดียว วันนี้วันเดียวดูสิ จะได้หรือเปล่า ต้องบอกว่านี่เล่นยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ สองไม้สองมือตัวเองจริงๆนะเนี่ย แต่ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ตาลายมากเลยทุกคน ไม่เชื่อลองไปเล่นเลยนะ นี่มันมีให้ไปด้วยอะ ลองไปไหม เอาไป อ๋อ ถ้าเกิดซื้อเต็มเต็มแม็กอะ ก็คือ 399 บาทใช่ไหม แต่ว่าต้องใช้แบบ 30 เพชร 60 เพชร ถ้ามีเพชรอะก็โอเค แต่ว่าเพชรมันก็หาได้ค่อนข้างยากนะ หรือไม่ก็ดูโฆษณาของเจ้าตัวเนี้ย ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ตอนนี้มันจะมีแบบ ถ้าเป็นเตียงนี่ ก็จะมีแบบอัปเกรดนะ ต้องแบบ แต่เงื่อนไขก็คือต้องแบบได้ 90 ดาว ได้ 30 ดาว ถ้าดาวเยอะอะ เราก็จะสามารถตกแต่งได้เยอะมากขึ้น แล้วก็มีพวกประตูอย่างเงี้ย ก็จะเปลี่ยนไปตามระดับชื่อเสียงของโรงแรมนั่นเองนะ จะถามว่าเล่นง่ายไหม เล่นง่าย เล่นเพลิน แต่ก็คือ โอ้โห ตาต้องดูแบบยุกยิกเลยอะ สนุกไหม สนุกนะ ลองไปเล่นกันดู เดี๋ยวเราจะปลดคาเฟ่ถ้วยแตกนะ นี่ดีกว่า รับพนักงานใหม่ดีกว่า 5 เพชร โอเค มาเริ่มสรรหาพนักงานฮะ จะได้พนักงาน จะได้ใคร เฮ้ย ผู้บริการเหรอ บริการห้อง โอเค รับคนเดียว นี่ ได้โจ๊กเกอร์มา น้องคือพนักงานบริการปะ ใช่ใช่ใช่ น้องใส่ผ้ากันเปื้อนมาเลย <laughs> สรรหาคนต่อไปก็คือ 15 15 เลยนะ แต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ย เรามีเพชรเยอะๆอะ แล้วเราสรรหาต่ออะ ก็จะได้ลดเพชรไปจาก 15 เนี่ย ก็ 12 ใช่ไหม เรามาดูดีกว่า ไหนอะ อยู่ไหนอะ นี่ไง มาแล้ว เห็นไหม เมื่อกี้นี้ น้องมารับแขก 1 คนถ้วน มีใครเห็นไหม เห็นแหละ แวบๆ เนี่ยน้องมา นี่ไง นี่ไง แล้วน้องมารับแขกแค่นี้จริงๆ ก็คือมาเสิร์ฟอาหารลูกค้า อย่างวะ เราก็นึกว่าจะมาช่วยเราแบบจิ้ม สรุปไม่ช่วยอะไรเลย นี่ดีกว่า ซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเพื่อเพิ่มดาวกัน 3,500 ผนังห้อง โอเค เอาให้รกไปเลย ไอ้มึนตานี่ โอ้โห งงหมดแล้วอะ ทั้งห้องนี่ก็คือแบบสีเดียวกันเต็มไปหมดเลย แล้วตัวแขกก็คือสีเดียวกัน โทนเดียวกัน ตาลายหมดแล้วเนี่ย กว่าจะเล่นเสร็จนี่ โอ้โห สายตาฉัน ไหนระดับ 4 ยังเหลืออีก 3 เหลือดาวอีก 3 ดวง ดาวอ่ะ ฉันจะเอาดาวอ่ะ ดาวเอามาจากไหนอ่ะ สินค้า ดาวเอามาจากไหนอ่ะ ดาวเพิ่มมาจากไหนอ่ะ ดาวมันเพิ่มมาจากของตกแต่งไม่ใช่หรอ หรือว่าเพิ่มจากพนักงานด้วย อ๋อ นี่ไง ดาวมาเพิ่มกับไอเนี่ยอาหารที่ให้ลูกค้ากินนี่ ซื้ออาหารใหม่ก็มีนี่คนก็มีลูกค้าพันใหม่มานะ นี่ระดับ 3 แล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมไปปลดล็อกอันนี้กัน คาเฟ่ถ้วยแตก วัดโท 40,000 ทุกคนขอหาตังค์ 40,000 ก่อนเพื่อปลดล็อกคาเฟ่ถ้วยแตก ไปกัน เดี๋ยวเราจะจ้างอันนี้ปะ พนักงานต้อนรับ เขาบอกว่าแขกจะถูกส่งไปยังห้องอัตโนมัติ เมื่อใช้งาน เขาจะดูแลบริการห้องเอง โอเค อุตส่าห์เก็บตังค์ได้ 16,000 นะ โอเค ความเร็วคือการลงทุน หนึ่ง สอง มาแล้วผู้จัดการใหม่ พร้อม ลุย สู้สู้สู้ต่อไปเพื่อ40,000ของเราเปิดคาเฟ่ถ้วยแตก ยา กดรัวๆ นี่ เราปลดล็อกลูกค้าตัวใหม่แหละ เพิ่งไปซื้อแก้วมังกรให้ อยู่ไหนนะ เอาหาย นี่ ลูลู ลูลูคือโคอาล่า โคอาล่ามานอนอยู่ในโรงแรมหลุมเนี่ยนะ นี่ แก้วมังกร อันนี้เลื่อนระดับ แต่เดี๋ยวค่อยกันแล้วกัน โอ้โห ตังเนาะ ตัง ถ้าเราอัปเดตอันเนี้ย มันก็จะเพิ่มราคาขายให้ด้วยนะ อัปเดตพวกเนี้ย เห็นไหม อันนี้เท่าไหร่ 50 60 70 เอาไป นอกจากเพิ่มราคาขายแล้วยังเพิ่มดาวให้ด้วยปะ ตอนนี้ก็คือ 38 ใช่ไหม อัพไป นี่ ไม่เพิ่มดาวจ้ะ ดาวเท่าเดิม <laughs> แต่ว่าอันนี้จะเพิ่มราคา นี่ อัปเกรดเพื่อเพิ่มราคานะ เฮ้ย ทำไมตังเหลือ 3,000 อัปเกรดไม่ดูตามมาตามเรือเลย ตายแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะถึง 40,000 ดำเนินมาถึงค่อนทางแล้วทุกคน 30,000 อีกนิดเดียว 37,000 แล้ว นับถอยหลัง ใกล้แล้วทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเย้40,000แล้ว40,000แล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดในนี้ดีกว่า นี่คาเฟ่ถ้วยแตก นี่เปิดคาเฟ่ถ้วยแตกได้แล้ว นี่นี่นี่เมนูใหม่ เมนูชา เมนูชาพร้อมขาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องดื่มชาอะไร <laughs> น้องดื่มชาแบบไม่เห็นหน้าเลยอะยำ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 นี่ฮะ โอ้โห บาร์เทนเดอร์ของเรา เจ้าแฮมสเตอร์สีม่วง ปัดเป๋ อุ้ยเปิดได้แล้ว แล้วก็นี่เฟอร์นิเจอร์สำหรับร้านคาเฟ่ถ้วยแตกของเรานะ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์หลากหลายสไตล์เลยนะ แต่ว่าต้องปลดล็อกดาวน์ก่อน แล้วก็แคชเชียร์ปะ อันนี้อะไร หน้าร้านของตกแต่ง แล้วก็ของตกแต่ง นี่ของตกแต่งเพดาน นี่เลย คิดว่าเป็นไปตามธีมเลยนะ แต่ละทีมมีให้ซื้อ นี่ทีมคาเฟ่ถ้วยแตก โต๊ะ ซื้อให้มันเป็นทีมทีมดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวซื้อปนเปมันจะไม่นี่แต่ว่ามันจะต้องซื้อได้ตอนที่แบบดาวมันตรงไอ้นี่นะ ดาวเขาเรียกว่าอะไรวะ ดาวอะ โอเคโอเคปลดล็อกสระน้ำ นี่เหรอ กะปิปลาร้าอยู่ที่บ่อตกปลา เราตกกะปิปลาร้าเหรอ เราจะมาตกกะปิปลาร้ากัน ได้ดาว60ดวง ก็จะปลดล็อกแล้วกับการเก็บเงินอีก โอเคไป เหลือแค่บ่อปลา บ่อเดียว สู้ทุกคน เพื่อกะปิปลาร้าของเรา โอเค เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีหลังก็แล้วกัน ถ้าเกิดน้องจะมาคาเฟ่ น้องก็จะเดินเลยไปที่คาเฟ่ ใช่หรือเปล่านะ ต่อมาเราจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์เพื่อให้ได้ดาว60ดวงเพื่อมาปลดล็อกบ่อปลากัน สู้ๆ ต่อไปรัวๆไปเลยเพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ ไประดับ4นะ60ดวง นี่ ซื้อเรือ ซื้อเรือ เรือได้4 5,000 ซื้อประตู 3,000 ได้4ดาว เอาประตูก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง 3,000 เย่เปลี่ยนประตูแล้ว แต่ถ้าอยากเปลี่ยนอันเดิมก็กลับมาใช้อันเดิมได้นะ ประตูแล้วหนึ่ง ไหน เคลมความสำเร็จ ประตูฉันที่เปลี่ยนมาอยู่ไหน ต่อไปเปลี่ยนเรือ เปลี่ยนเรือด้วย ลูกค้าเราจะนั่งเรือใบไม้ไม่ได้ โอ้โห ลูกค้าเราจะต้องนั่งเรือสุดหรู นี่ลูกค้าเปลี่ยนจากเรือใบไม้นะฮะ มาเป็นเรืออะไรล่ะ เรือขอนไม้แทน โอเค นี่เรือใหม่มาแล้ว เรือใหม่มาแล้ว ลูกค้าเราจะไม่เมื่อยตูดอีกต่อไป เราซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มดาวมันก่อน แล้วก็ซื้ออันใหม่เพื่อเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ เพื่อเพิ่มดาว เพื่อไประดับ 4 ให้ได้ เพราะสิ่งที่เราต้องการและภารกิจของเรานั้นก็คือการเปิดโซนให้ครบทุกโซน ภายในคลิปเดียว วันเดียวด้วย เป็นไงล่ะ ต่อไป ซื้อเฟอร์ อันนี้อะไร 15,000 เลยนะ จะได้ 5 อัน ล้อเหรอ ล้อใหม่ 7,500 อุ๊ย เอาล้อใหม่ดีกว่า นี่ ล้อใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม ให้น้องวิ่งออกกำลังกาย 52 แล้ว สู้ๆ ให้ทุกคนนับว่าคลิปนี้ใช้คำว่าสู้ๆ กี่คำ นี่ปลดล็อกอันใหม่ สตรอเบอรี่ 7 ดาว 7 ดาว 3,600 ปลดเลย นี่น้องนัตตี้ น้องนัตตี้ ลูกค้าใหม่ น้องนัตตี้นะ น้องนัตตี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ อุ๊ย อีกหนึ่ง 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 เราจะได้รู้กันแล้วว่า โซนบ่อตกปลา จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เก็บตังค์อีกแล้ว บวก 4 5,000 เอ้ย นี่ล็อก ซื้อแล้ว บวก 4 4,000 อุ๊ย เอานี้ไหม ทีวี มา 4,000 หนึ่ง สอง ได้แล้ว ปลดล็อกระดับ 4 แล้ว เย้ มาดูกัน ปลดล็อกระดับ 4 น้องบ่อตกปลา จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ นี่ มาแล้ว 60,000 จ้ะ 60,000 ปะ สรรหาอีก 60,000 ทุกคน พร้อม ลุย ใกล้แล้วทุกคน 40,000 แล้ว ใกล้ 60,000 แล้ว ก็จะได้ปลดบ่อตกปลาแล้ว สู้ๆ สู้ๆ อีกนิดเดียว บอกตัวเอง 60,000แล้ว หนึ่ง สอง เราจะเปิดบ่อตกปลา เย้ บ่อตกปลาให้บริการแล้วนะฮะ แฮมสเตอร์สามารถตกปลาได้ แฮมสเตอร์ตกปลา หนูตกปลา อุ้ย <laughs> เฮ้ย น้องตกปลา วิจะมีเวลาเนี่ย อันนี้คืออะไร คือตัวปลา คือรูปปลาที่น้องจะตกได้ ว้าย เราต้องช่วยไหม เฮ้ย โอ้โห อ้าว ได้ด้วยเหรอ น้องตกปลาแล้วเราก็ได้ด้วยเหรอ ได้เนี่ย ได้รูปภาพอยู่ตรงเนี้ย หนึ่ง สอง สู้ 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 อันนี้น้องนัตตี้ปะ นัตตี้ สู้ สู้ โอเค ตกแล้ว ตกแล้ว ได้แล้ว เราต้องช่วยไหม เราต้องช่วยเหรอ เฮ้ย เราต้องคลิกช่วย เฮ้ย ปลาชมพู เฮ้ย นี่คือรูปปลาที่ตกได้มา เราต้องช่วยน้องนะ ช่วยน้องดึงเบ็ดตกปลามา นี่ปลดล็อกสระน้ำ เกี่ยวอะไรกับคาปิบาร่า เย้ วันนี้นะคะ ก็ได้เปิดโซนทุกโซนให้ทุกคนดูแล้วในวันเดียวรวดเดียว ดูสิเป็นไง เมื่อยมือไปหมดเลย บอกว่าใครอยากลอง เมื่อยนิ้ว เมื่อยตา เมื่อยแขนนะฮะ ก็ลองมาเล่นเกมนี้ได้ Hamster Inn เกมค่ายเดียวกับ Adorable Home เลย จะเป็นเกมน่ารักน่าเล่นที่ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงอะ 3 ชั่วโมงก็สามารถปลดล็อกทุกโซนได้แล้วนะ ส่วนเรื่องเฟอร์นิเจอร์นั้นค่อยว่ากันอีกทีเนาะ แต่ว่าเราสามารถปลดล็อกทุกโซนให้ทุกคนดูได้แล้วนะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่าสายตาไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่ที่ทุกคนดูมาก็เห็นอยู่นะฮะ ก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอาไว้หาเกมน่ารักน่ารักมาเล่นให้ดูกันใหม่นะคะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ